Alastor เอ เค เอ ปีศาจวิทยุ เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนชอบมากที่สุดด้วยดีไซน์ด้วยนิสัยด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมีเสน่ห์และก็เสริมให้เขาเป็นตัวละครยอดฮิตไปแล้วเรียบร้อย แต่ทว่าแม้คนจะชอบเยอะ แต่อลาสเตอร์นั้นก็ยังเป็นตัวละครที่ลึกลับมาก ๆ เช่นกัน และมีเบาะแสเกี่ยวกับตัวเขากระจายอยู่ทั่ว Hazbin Hotel ซีซั่นแรกที่อาจจะต้องตามกลับไปย้อนดูใหม่กันเลยทีเดียวอลาสเตอร์ในฐานะผู้จัดการโรงแรมจะมาดีหรือมาร้าย ใครเป็นคนสั่งมาหรือว่าเขามาเอง และในซีซั่นที่สองเขาจะยังเป็นตัวดี หรือจะร้ายแบบสุดขั้วไปเลย เป็นเบาะแสที่เราต้องตามไปสอหากันครับ คลิปนี้พวกเราก็เลยจะขอพาทุกคนย้อนกลับไปขุดเบาะแสเพิ่มเติมพร้อมกันเนอะถือว่าเป็นคลิปที่มาชวนคุยกันก็แล้วกัน เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้ง แล้วเราไปลุยกันเลย อลาสเตอร์หายตัวไปจากนรกมาเจ็ดปี แล้วเขาหายไปไหนมาซึ่งตัวอลาสเตอร์เองเนี่ยเขาพูดอยู่ตลอดว่าตัวเขาขี้เบื่อต้องการหาอะไรบันเทิงบันเทิงทำตลอดชีวิตคนมันรักสนุกไงก็เลยหายหน้าหายตาไปจากนรกมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งก็จะไปตรงกับที่วอกซ์คู่แค้นของเขาบอกแล้วก็ยืนยันด้วยตัวเองว่าอลาสเตอร์ได้หายตัวไปจากนรกกว่าเจ็ดปี ซึ่งเป็นเวลาที่ตัวเขาขึ้นมาเถลิงอำนาจนั่นเอง โดยไอ้ตัวเลขเจ้าปัญหามันก็มาจากเลขเจ็ดปีที่เขาหายตัวไปนี่แหละเพราะมีหลายคนสังเกตว่าเจ็ดปีมันคือช่วงเวลาที่แม่ของชาลีอย่างลิลิธหายตัวไปจากนรกเช่นกันทำให้เรื่องราวของสองคนนี้ถูกเอามาเชื่อมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แถมยังมีประเด็นเรื่องใครคือเจ้าของดวงวิญญาณของอลาสเตอร์อีกลิลิธก็เลยตกเป็นเป้าหมายสำคัญของประเด็นนี้และยังทำให้เกิดคำถามอีกมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้และดูจะสำคัญกับเรื่องราวมากๆด้วยอลาสเตอร์หายตัวไปไหนเขาไปทำอะไรมาตลอดเจ็ดปีลิลิธคือเจ้าของดวงวิญญาณของอลาสเตอร์จริงหรือเปล่าเหตุผลอะไรที่อลาสเตอร์ต้องขายวิญญาณและลิลิธกับอลาสเตอร์เกี่ยวข้องกันยังไงใช่ครับนี่เป็นแค่คำถามส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่เกิดจากตัวเลขเจ็ดปีเจ้าปัญหานี้ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญเฉยๆก็เป็นได้ อลาสเตอร์เคยบอกว่าครั้งหนึ่งวอกซ์เคยขอให้เขาเข้าร่วมทีมด้วยในช่วงที่เพลง Stay Gone บรรเลงโดยเจ้าวอกซ์เนี่ยอลาสเตอร์จะแจ้งให้ผู้ที่กำลังฟังรายการวิทยุของเขาทราบว่าครั้งหนึ่งวอกซ์เจ้าพ่อแห่งเทคโนโลยีแห่ง Vox Tech Enterprise เคยขอร้องอ้อนวอนให้อลาสเตอร์ผู้นี้เข้าร่วมกลุ่ม V's มาก่อนด้วยแม้จะไม่ได้มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว V ก็ตามแต่แน่นอนอลาสเตอร์ปฏิเสธไปนำไปสู่การแข่งขันด้านสื่อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในนรกโดยที่ทิ้งเบาะแสเอาไว้มากมายว่าสองคนนี้อาจจะไม่ได้บาดหมางกันแค่เรื่องมุมมองต่อสื่อแต่อาจจะมีเรื่องราวที่ลึกกว่านั้นหรือเปล่า เพราะเจ้าวอกซ์เนี่ยมันดูโกรธแค้นอลาสเตอร์เกินเบอร์ไปมากๆเลย นี่ยังไม่รวมกลุ่มวีสที่ก็อาจจะมีประเด็นอีกนะ แต่ทว่าคำตอบที่เราสงสัยจะได้รับความกระจ่างในซีซั่นที่สองอย่างแน่นอน เมื่อวิเวียนเมดราโนคนสร้างเนี่ยเขายืนยันด้วยตัวเองเลยว่าซีซั่นที่สองจะเจาะไปที่กลุ่มวีสโดยเฉพาะเลยนั่นเอง ฉันว่าในตอนจบอ่ะมันชัดเจนมากๆนะว่ากลุ่มวีสจะมีบทบาทสำคัญในซีซั่นที่สองเพราะตอนนี้พวกเขารู้ความจริงแล้วว่าพวกเราสามารถสู้กลับได้ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกนี้ตัดสินใจลุกขึ้นสู้กับสวรรค์และคนใหญ่คนโตในนรกด้วยการลงมาในสนามนี้เองเลย ใช่ ฉันตื่นเต้นมาก ๆ เลยแหละ เพราะซีซั่นที่ สอง เราจะเจาะไปที่กลุ่มวีสโดยเฉพาะตัว Vox เนี่ยที่จะมีพูดถึงเขากับอลาสเตอร์มากขึ้นด้วย และอะไรที่จะส่งผลกับตัวละครอื่นในโรงแรม Hazbin บ้าง นี่คือคำพูดส่วนหนึ่งของวิปซี่ป๊อปครับ โดยที่ระยะรอคอยต่อซีซั่นจะอยู่ที่ปีกว่าๆ หรือประมาณกลางปีหน้าเราก็จะได้ดู Hazbin Hotel ซีซั่นที่ สอง นั่นเองแหละครับ เซเทียวพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับอลาสเตอร์ ในบทสนทนาระหว่างอลาสเตอร์กับเซเทียวช่วงสั้นๆ ก่อนเดินทางไปประชุมกับโอเวอร์ลอร์ดเนี่ยเผินๆมันก็ดูจะเป็นแค่เพื่อนคุยกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วบทสนทนานี้มันโคตรจะสำคัญ ใครที่ข้ามไปเนี่ยถือว่าพลาดมากๆ เพราะเซเทียวนั้นเหมือนจะได้ข่าวลือมาว่าอลาสเตอร์ช่วงที่หายตัวไป เจ็ด ปีเนี่ยได้พลาดท่าให้กับพวกเทวทูตซะแล้ว แต่เจ้าตัวนั้นปฏิเสธ บอกว่าแค่ไปพักร้อนเท่านั้น แต่พักร้อนอย่างนั้นน่ะเหรอ พักร้อนแบบใดกันนะ แถมยังพูดถึงเรื่องอลาสเตอร์ที่เข้ามามีเอี่ยวกับองค์หญิงชาลีหลังหายตัวไปอีก ข้าได้ข่าวลือมาว่ามันอาจจะเกี่ยวกับพวกคนจากสวรรค์ใช่ไหม ซึ่งข่าวลือที่ว่าเนี่ยทำเอาอลาสเตอร์ถึงกับเสียอาการอยู่ไม่น้อย และบอกว่าเรื่องนี้บอกอะไรไม่ได้หรอก ก่อนจะเดินหนีไปเลย ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าข่าวลือจากสายของเซเทียวผู้อาวุโสเนี่ยมันค่อนข้างจะมีมูลมากๆเลยทีเดียว และทุกอย่างมันโยงไปถึงลิลิธได้ไม่ยากเลยแหละครับซึ่งบทสนทนาที่ดูจะไม่สำคัญอะไรนี้ แต่มันมีส่วนทำให้เราได้เบาะแสแปลกๆมาเพียบ แถมเซเทียวยังทิ้งทวนอีกว่าเจ้านี่มันเป็นปริศนาซะจริงๆ ตั้งแต่เจ้าปรากฏตัวในนรกนี้แบบไม่มีปลีมีขลุ่ยและ ซึ่งหลายคนก็เดาว่าพลังที่กล้าแกร่งของอลาสเตอร์เกินหน้าเกินตาปีศาจบาปทั่วไปเนี่ยอาจเป็นพลังที่ได้มาจากเทวทูตหรือเปล่า ก็คงต้องรอกันต่อไปแหละครับ มิมซี่ตัวละครใหม่ที่ยืนยันข้อเท็จจริงต่างๆเกี่ยวกับอลาสเตอร์ใน อี พี ที่ ห้า ของซีซั่นแรกเนี่ยมีการเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังของอลาสเตอร์มากมายหลายจุดเลยแหละครับ เราจะได้เห็นตัวละครของเขาที่มีท่าทีเปลี่ยนไปแบบคนละขั้วจากคนที่ไว้ใจไม่ได้ มาดีหรือมาร้ายก็ไม่รู้กลายเป็นตัวละครที่พึ่งพาได้ และสนับสนุนชาลีอย่างเต็มที่ซะงั้น หลังการปรากฏตัวของลูซิเฟอร์เขาเห็นใจชาลีส่งเสริมและก็ยังจะขอเป็นพ่อทูนหัวที่ดีด้วย ส่วนหนึ่งก็เพราะต้องการจะเอาชนะปาลูด้วยละมั้ง และสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือการมาของมิมซี่ที่อ้างว่าเป็นเพื่อนเก่าของอลาสเตอร์เก่าขนาดไหนก็ตั้งแต่อลาสเตอร์ยังไม่ตายเลยครับ มิมซี่บอกกับทุกคนว่าแต่ก่อนเนี่ยเธอกับอลาสเตอร์นั่ง drink ด้วยกันบ่อย ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยนะ สิ่งนี้ก็เลยเป็นข้อยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอลาสเตอร์นั้นไม่ใช่ปีศาจแต่กำเนิด แต่เป็นปีศาจบาปที่เคยเป็นคนเลวแล้วก็ตายกลายเป็นปีศาจนรกนั่นแหละ ส่วนพลังที่มาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่แน่ๆข้อมูลสำคัญนอกเรื่องก็ได้รับการยืนยันจากปากทีมสร้างแล้วเหมือนกันว่าอลาสเตอร์นั้นเป็นนักจัดรายการวิทยุจริง และตัวเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องจากนิวออร์ลีนส์ที่เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นั่นเองแหละครับทั้งนี้ตัวมิมซี่ยังมีส่วนช่วยในการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมาของอลาสเตอร์และรายการวิทยุสุดสะพรึงของเขาด้วย ตั้งแต่การปรากฏตัว เริ่มมาโค่นล้ม Overlord และคอนเซปต์รายการวิทยุที่จะเผยแพร่เสียงกรีดร้องด้วยความทรมานจากเหล่าปีศาจเหนือหัวนั่นแหละ จนตัวเขาได้รับฉายานามว่าเป็น Radio Demon ปีศาจวิทยุในเวลาต่อมานั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่มิมซี่ไม่รู้ก็คืออลาสเตอร์นั้นปรากฏตัวมาได้ยังไง พลังอันกล้าแกร่งนี้มาจากไหน เป็นคำตอบที่เราต้องตามหากันต่อไปแหละครับฮัสเผยเรื่องสำคัญกับการขายวิญญาณของอลาสเตอร์ประเด็นนี้ถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่โคตรสำคัญมากๆเกี่ยวกับตัวปีศาจวิทยุ เพราะในขณะที่เขาทำทีเป็นเจ้าแห่งนรก มีพลังที่กล้าแกร่ง ไม่กลัวใคร ไม่ตกอยู่ในอานัตของใคร แต่กลับถูกฮัสที่จะตามมาเตือนเรื่องบิมซี่เนี่ยแชร์เรื่องสำคัญที่สุดออกมาซะได้ ว่าเขาเองก็เป็นคนที่ขายดวงวิญญาณให้ใครบางคนไปเหมือนกันนั่นแหละทำให้อลาสเตอร์นั้นฉุนขาดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและขู่จะสังหารฮัสทิ้งซะ มันก็เลยเป็นข้อยืนยันว่าอลาสเตอร์นั้นถูกใครบางคนครอบครองดวงวิญญาณอยู่จริง ไม่งั้นเจ้าตัวจะโมโหทำไม จนกระทั่งในตอนจบของซีซั่นแรก เรื่องก็ได้เฉลยจริงๆว่าอลาสเตอร์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งดวงวิญญาณที่มีเจ้าของเช่นกัน ส่วนใครที่เป็นเจ้าของนั้นมโนกันไปก่อนกันแล้วกันครับอลาสเตอร์กับโรซี่เป็นเพื่อนกัน อ้าว แล้วประเด็นนี้มันดูสำคัญยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งในตอน Hello Rosie ได้มีการเปิดเผยว่าอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่อลาสเตอร์ไว้วางใจในนรกก็คือโรซี่ คุณเจ้ ผู้ครองคานิบาลทาวและเหล่าพวกมนุษย์กินคน โดยที่เจ้าตัวยังเป็นคนให้กองทัพกับชาลีมาช่วยสู้ในศึกสุดท้ายอีกด้วย โรซี่นั้นเป็นเพื่อนเก่าแก่ของอลาสเตอร์ ได้รับการแนะนำในตอนที่ เจ็ด หลังจากการปรากฏตัวช่วงสั้นๆ ในช่วงต้นฤดูกาลจนได้มาเป็นตัวหลักในตอนนี้นั่นแหละครับ ซึ่งโรซี่ทำดีและก็คอยช่วยเหลืออลาสเตอร์มาตลอด เพราะเธอเองก็พูดว่าอลาสเตอร์นั้นทำดีกับเธอมาตลอดเช่นกัน แถมยังเชียร์และยังให้กำลังใจชาลีราวกับเป็นแม่ทูนหัวอีกคนด้วย คือเป็นตัวละครที่น่าร้ายแต่ใจดีมากๆ ทำให้หลายคนอยากรู้เรื่องราวตั้งแต่แรกว่าอลาสเตอร์นั้นไปเจอโรซี่มาได้ยังไง และเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองคนนี้บ้าง ซึ่งในช่องของเราเนี่ยก็มีคนขอประวัติของโรซี่มาเยอะแบบเยอะมากๆ ยังไงอดทนรอกันอีกนิดหนึ่งนะครับอลาสเตอร์เผยความลับสำคัญที่แท้จริงของเขาแน่นอนสิ่งที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนจบของซีซั่นแรก นอกเหนือจากการต่อสู้ในศึกสุดท้าย คือการยืนยันข้อเท็จจริงที่ฮัสเคยพูดเอาไว้ว่าอลาสเตอร์นั้นก็เป็นคนที่เสียท่าขายวิญญาณให้ใครบางคนไปเหมือนกัน โดยที่เจ้าตัวจะมาร้องเพลงระบายความเจ็บปวดแสนสาหัส กับการไม่เป็นอิสระในนรกอีกต่อไป นั่นก็เลยทำให้ตัวละครของเขากลับมาเป็นที่ต้องสงสัยอีกครั้ง ว่าการมาช่วยเหลือชาลีมาเพราะอยากสนุกจริงไหม หรือทั้งหมดล้วนแล้วแต่ถูกใครสั่งมา ที่หลายคนก็เดาว่าน่าจะเป็นลิลิธหรือแม้กระทั่งเขามีแผนชั่วร้ายบางอย่าง และจะกลายเป็นตัวร้ายซะเองหรือเปล่าทำให้สถานะในตอนนี้ของตัวละครอลาสเตอร์กลับมาเป็นตัวละครที่ลึกลับซับซ้อนอีกครั้ง อดีตของเขาเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ และน่าสนใจที่สุดในเรื่อง Hazbin Hotel เลยแหละครับว่าแต่ทุกคนสงสัยเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกันหรือเปล่า และมีเบาะแสอะไรจะแจ้งเพิ่มเติมกับเพื่อนๆไหม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อยากเห็นทุกคนคุยกันเยอะๆนะ และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ แล้วชอบให้เราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Hazbin Hotel อีก ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่หลงมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ